สวัสดีครับอยู่กับเกมมีเมดเด็กนะไม่มีเด็กครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ อะไรเนี่ยออกไป ต้องรีบเล่นกันหน่อยนะวันนี้ขอสักด่านหนึ่งก็พอ อุตะ ทำไงให้ผ่านไปได้วะตรงนี้ คิดไม่ออกว่ามันขึ้นทางบนก่อนเลย มาตรงนี้ โอ้ยไม่ใช่ คำปุ่มตรงนี้ไว้ไปไหนต่อ อ๋อนี่ก็จะเปิด ทางโล่งปลอดภัย โอเคครับ เริ่มแก้ไขปัญหาได้แล้ว เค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  กุญแจอันแรก เจ้าอันนี้ยังไงเนี่ย แต่พอไอ้นั้นมาก็จะใช้เจ้านี่นะ ดันลงไปนะก็จะปลอดภัยนะ เฮ้ย นี่แหละฉลาดเวอร์คุณเนี่ย ผมว่าด่านนี้ง่ายกว่ากระจอก ผมขอโทษไม่ได้ตั้งใจ กูขอโทษ กูจะไปยังไงเนี่ย ต้องไปทางนี้แน่ๆ ว้าว bro อุ้ย ไม่นะ อีกเดียวอีกแล้ว เดียว ไม่ ไม่โว้ย จะขึ้นไปยังไงดีนะ ต้อง ใช้พิชันจะ หรือเปล่า ผมว่าต้องขึ้นมาอยู่ที่สูงกว่าคนนะอย่างตรงนี้นะครับ กระโดดว้า โอ้ย เย้ผ่านด่านนี้แล้ว เอาอีกสักด่านหนึ่งนะมาดูว่ามันจะยากไหม แต่นี่คงไม่ยากมากขนาดนั้น เอ๊ะ มันอะไรแปลกๆนะ นี่หมายว่าเฮ้ยตัวนี้ ว้าวมันด่านวิ่งนี่ครับ คิดว่าง่ายอยู่นะตอนนี้ เอ๊ะ ไม่ ไม่ โอ้จบมา ย่า เนื้อกระจายเลยอะไรอย่างเนี้ยออกไป ตรงนี้เป็นแล้วเดี๋ยวมันไม่พอเดี๋ยวแบตมันหมด อะไรกันเนี่ย พี่นี่อึ้งเลยครับท่าน โอ้ กลายเป็นเศษ ต้องใช้ความสามารถ ที่มีตั้งแต่เด็ก ในการ วิ่งไปเลย เนื้อน้อย ผ่านไงวะ โอ้ my goodness ร้อนเว้ย ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะครับ กูคือเทพแห่งการวิ่งและการกระโดด เหนื่อยว่ะ ด่าที่ยากเลยเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเว้ย เฮ้ยเมื่อกี้ กระโดดไม่ได้อะไม่ อีกแค่ช่องเดียวเฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรกัน อย่าบอกนะว่ามันมีโอกาส ที่จะ ผ่านตรงนี้ไปได้ มันน่าจะไม่มีครับไปครับผจญภัย